กองทัพภาคที่ 3 บริจาคโลหิตกว่า 630,000 ซีซี ในภาวะวิกฤตขาดแคลนโลหิต จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค COVID-19 ที่ยังส่งผลกระทบในวงกว้าง ทำให้ปริมาณโลหิตสำรองของสภากาชาดไทย มีปริมาณลดลงหลังเทศกาลสงกรานต์ปี 2564 เป็นต้นมา กองทัพบกจึงได้เชิญชวนกำลังพลจิตอาสา ครอบครัว และพี่น้องประชาชน ร่วมบริจาคโลหิต ตามโครงการบริจาคโลหิตจิตอาสาเพื่อชาติ เพื่อสำรองไว้สำหรับการรักษาพยาบาล โดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์นี้ หน่วยทหารของกองทัพบกจะเพิ่มจำนวนการบริจาคโลหิตให้สูงขึ้น เพื่อให้ปริมาณโลหิตสำรองเพียงพอต่อความต้องการ และรองรับดูแลผู้ป่วยจาก COVID-19 ระลอก 3 ในการนี้ห้วงวันที่ 25 ถึง 30 เมษายน 2564 พลโทอภิเชษฐ์ ซื่อสัตย์ แม่ทัพภาคที่ 3 ได้นำข้าราชการทหาร ครอบครัว และทหารกองประจำการ จำนวน 1,403 นาย ร่วมกันบริจาคโลหิต เป็นจำนวนกว่า 631,350 ซีซี ณ ภาคบริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย และโรงพยาบาลในพื้นที่ภาคเหนือ เพื่อช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมดูแลและช่วยเหลือสังคมไทยอีกด้วย ทั้งนี้หากพี่น้องประชาชนและสถานพยาบาลมีความต้องการโลหิต เพื่อรักษาพยาบาล กรณีอุบัติเหตุเร่งด่วนหรือฉุกเฉิน กองทัพภาคที่ 3 มีความยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือ โดยการบริจาคโลหิตให้กับผู้ป่วยด้วยความเต็มใจในทุกโอกาส เพื่อสร้างความมั่นคงในระบบสาธารณสุขให้เกิดแก่สังคมไทย และขอให้ได้ติดต่อผ่านหน่วยทหารในพื้นที่ภาคเหนือใกล้บ้านได้ทุกแห่ง